เออขอบใจสำคัญน้อย เป็นเงินกูเนาะ เจ็ดสองกูวีพี นี่เฮ็ดผู้เดียวเขาบ่ได้แสดงเขาเลย เขาห้องเลย เฮ้ยส่งงานคุยกันก่อน
ตอนส่งสูง มาสั่นแห้งเนาะ
เออ ไม่ได้หัว
หืม
ตอนนี้เฉลี่ยไม่ได้หัว
ตอนไหน
ช่วงนี้
เดี๋ยวจะหัว
นี่เฉลี่ยแหละต้องหัวที่หัว
เกือบยี่สิบสิบห้าขึ้น สิบห้ายี่สิบ
เฮ็ดผู้เดียวหรืออยู่ลูกน้องลูกน้องนำ
เฮ็ดผู้เดียว
ลูกน้องบ่นี่
บ่ เอาสิตัดแบบบ่โกนหนวดนะบอกโอ้ยวันมันได้ยี่สิบหัว
โกนหนวดนำเด้อ
มันบ่โกนหนวดมันได้สามสิบหัว
โกนหนวดนำ เด้ดูมือ
ลูกมือก็แนมหาอยู่บ่มาจักเทื่อ
เด้ยืนอยู่นี่
อ่าว่าสิมาซอยก็เงียบกริบ เสาร์อาทิตย์ว่าให้มาซอย
ตัดอยู่ไสซั่นนี่ ตัดอยู่ไสซั่นว่า
หืม
ตัดผมอยู่ไสซั่น
อยู่บ้าน
บ่เปิด
สงสัยสิถาไปซอยอยู่แก่งไห้มาจาก แม่นบ่มา
แม่น
แกงไปให้
ตัดผมเลยขายของ ก่อนสิได้ขายของก็ต้องตัดผมก่อนเลย
แกงให้อยู่ไสวะแกงให้
กุดชมพู
แกงให้แกงให้
ทางนี้หลานเด้
ให้เขียนบ่
โรตี
แกงให้ เขาไปทางลงภูกระบูนบ่
แม่นถูกต้องแต่ว่าบ่ทันได้
เออเคยเคย
เลยอนามัยไปน้อยนึงอ่ะ
เคยไปปั่นจักรยานอยู่ตะกี้ ปั่นได้บ่เดือนนะบ่นี่ ออกนั่นแน่ไปนั่นแน่ ตัดไปตัดทำไปเลยไปเลยประมาณสามโลนะ
โอ้บ่ธรรมดา
ก็มันขาดเดียวในปั่นมันเพื่อซุ่มมันมันเขาดอก ซุ่มงานปั่นน้ำอย่างนี้เรียบร้อย
พวกนี้เก่งเนาะพวกนี้เนาะปั่น
รถเขาเนาะรถเขาอย่างดีเนาะ จำมันงัดได้อยู่อ่ะ มันงัดอันสิงเปิดห้างขนมปังอยู่กัน อะไรขายเป็นขายเหล็กนะ จำได้อยู่ นี่เห็นเปิดห้างอะไรอยู่ ฟังทิ้งนี่ที่กี่เลย อยู่แถวๆน่ะอยู่นาน อยู่นานเทศบาลนี่นะไม่ใช่อยู่นานวัดสวนน่ะ ซุ่มมวยไหม ผมว่าแน่ดำๆหน่อยๆเออเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันบ่ได้อยู่นี่
อืม เป็นหยัง ไปใส่
ว่าตะกี้ว่าหมายถึงว่าตะกี้ แล้วส่วนมัน
บัน
ปัดจักรยานใช่ไหมออกรถมาใหม่เลย
อ่า
ให้ไรขาที่ว่าตัดผมอยู่ ตัดผมได้แล้วครับเป็นไง
ผู้ใดว่าหัวหน้า นายกบ่
บอกขั้นขั้นสุ่มนี่เขาต้องจ้างไปตัด
อืม
ไปไปตัดผมไปนี่
อืม
เนี่ยมันถ่าย ที่ไปตัดผมได้แล้วเถอะฮ่าฮ่าว่ะ
ให้ว่าพวกคนคนละเครื่องแบบนี้แหละ <laughs> ก็ทรงนี้แหละ เมื่อวานพี่แทนไปดูอะ เมื่อเมื่อวานตอนเช้าบ่เห็นเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้นะ
กูปวดหัวกูว่า ผู้สาวผู้สาวว่า ขึ้นไปให้ใจขี้ไหลที่สามวะ มาส่งได้บุรีสอสม ไปกันก่อนแล้วก็ได้ระหว่างรวนบ่ อย่างเสีย
มาแล้ว พี่สอนมาแล้ว
อ๋อเสียงมันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใจเย็นค่อยๆยับค่อยๆยับ ไม่ต้องรีบ
เมื่อวานนี้สอนไวแรงเด้อ
ไม่อยู่มีคุณภาพ <laughs> จับจังหวะว่าทันใดอยู่
สวนดิสวนดิ มันมาชินมันสวนดิ
ตื่นเต้นบ่
ว่ากันตีมันตีสนามหน่อยมันบนแบบ เก่งกว่านี้ เพราะมันสนามใหญ่แพ้ได้หรอกว่า ผมว่าเป็นอันสิสตาร์ไปเว้ย ว่าคนที่พี่อำที่ในตา เกมไม่เสร็จเลย ฮะ
เฮ็ดงาน
งาน
รัตโก
ทุกเห็นเป็นหรอ
เมื่อยติ เมื่อยเฮ็ดงาน
อืม งาน เห็นไปงานเสมอเห็นไปตรงเนี้ย
ตอนนี้ยกของบ่
เพิ่นปวดไหล่เพิ่นปวดขาเพิ่นหมายความว่าเพิ่นไปเล่นแบดแล้วเป็นจั่งใดบุแบบว่าตื่นเช้ามาสิไปเฮ็ดงานสิเมื่อยนำขานำข้อขาข้อหยังเพิ่นว่า
ง่ายว่าเลย
แสดงว่าร่างกายบ่ทันฟิตเนาะไปไปกระโดดหยังซี้นะ
โอ้ยคือคือยังเงินหลายตั้งแต่แท้ๆได้ลงบันไดคือจับลงคือลงเทละขาเทละขาคืออันผู้เฒ่าเลยว่าประตู มันขึ้นตะคริวกินกูว่าสิตาย
อืม
บ่ต้องห่วงดอกหนึ่งมันบ่ได้ว่อม สองบ่ได้ยืด
มาฮอดมาตีโลด
ผมก็บอกอยู่ว่าต้องวอร์มก่อนเด้อกีฬาทุกกีฬาต้องวอร์มคันเจ้าวอร์มบ่เป็นเจ้าก็เบิ่งใน โซเชียลน่ะเบิ่งว่าเขาวอร์มก่อนตีแบดเขาวอร์มจั่งใด
คนเจ็บคนมันเจ็บมันปวดในกีฬาอย่างมันบ่เคยยืด
แม่นครับผมยืดตลอดได้ก่อนสิไปเห็นบ่ขาผมเหลื่อมม่องๆอยู่นั่นนวดไปก่อนแล้ว ยืดไปก่อนแล้ว
มันยังไม่เคยได้ยืดเลย มันมีหอดมันมีหอดคุ้มกูลงเลย
ต้องยืดแล้ว น่ะ แขนขาบ่ทันได้ยืดอยู่ว่าไปฮอด โอ้ย
จะศึกษามาเดี๋ยวก็ได้ ให้เขาตีก่อนนะประเด็น เนี่ยไปแสกเขาเลย ตีสนามสองสบายใจที่สุด สนามพลัง
อือฮึ
ตีดีด้วย ออกจากสนามแน่เราสนามหลังหลังหลังห้อง เวลาใส่สวัสดี
แม่นอยู่มันแป๊บเดียวได้ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงนี่แหละแป๊บเดียว
เรามันคือจะว่าเนี่ยตัวมันเรียนหลายข้างหลังเลยเนาะมันเด็กมันมันมันได้สอบไปด้วย
บ่ไปใส่
แต่ว่ามันเพื่อเพื่อนี่แหละ แต่จะเข้าตี ตีได้สอบเขตมันเป็น เดี๋ยวเขามหาลัยลงหอมหาลัยไปเขียนใหม่เด้อ เพราะว่าเจ้าของตีไปทำไปหอดเขียนใหม่เบิดต้องไปทายืนทาตีทามัน
อ๋อเปลี่ยนระบบเขาเบิด
แม่มันเขามันไปให้มันถูกต้องไงมัน
อืม
แต่ซ้ำเขาเห็นนี่แหละมันเอามันตีสิปุ๊บมันเหลืออีกนิดเดียวนะเขาเขาเห็นเขาเห็นแล้วว่าต่อเจ้าต้องเหลือแต่นี่ และสำนีสำนีเนี่ยเขาก็แก่แก่แก่ถ้าตบที่ว่าตบนี้ไม่ดีว่ะต้องงี้งี้งี้
อืม อ่า
เขาแก่เบิด
ทั้งทั้งที่เราเล่นมาแชมป์ได้แชมป์มาว่าซั่นบ่
เออเขาก็ว่าเขาขาดว่าแบบซ้ำไม่เบิด ยืนต้องยืนงี้ยืนเอาขาเป็นหน้านั่นนู่นนี่
เหมือนเหมือนเหมือนในหนังเลยเหรอ
ว่า ตอนแรกก็เลื่อมกันนะเลื่อมไปมาเขาคือลืมเจ้าของคุณบอกมัน มันก็บ่ได้ ปืนบอกตลอดมันบ่ได้ ถ้าเด็กเก่งเขาก็ต้องบอกเขา เฮ้ยกูลืมเอ้ยเฮ้ยกูลืมอะไรดีวะเอ้ยกูลืมอะไรดีวะต้องคิดในใจตลอด
นั่นหน้าสนามเนาะ
ที่จะไปแข่งแข่งรายการอยู่ในรายการ มีน้ำเส้นทางเลย อันนี้อันนี้เขากติกาเขาหามยิงเลย แต่ว่านั่นไปแข่งห้ามไปแข่งทั่วไปก็จะไปแข่งอันแต่ที่สองว่ามาหัน อันนั้นเจอได้ทุกอย่างปกติ
อืม
กูก็เลื่อมเนาะ
แต่เสิร์ฟธรรมดาบ่
ถ้าไปเจอธรรมดาเขาบอได้เขาเขาจะเอาที่เสิร์ฟยิงให้กู
อ่าอ่าแต่ว่าเราเอาที่เสิร์ฟธรรมดาบ่เนี่ย
บอเขาตกกูตกใจอุ้ยเสิร์ฟแบบนี้มา
อ่า
ถ้าเสิร์ฟยิงให้กูปุ๊บ แค่ตัวกูปั๊บตับเขากลางแล้วคนเลยเนาะ
อ่า
อืมยายกินกูกูสถานการณ์กูก็ว่าอยู่แต่กูลืมคิดว่านี่แหละดีว่า แจกช่วยเองมันค่ากัน
อืม
แห้งมาปุ๊บกูหักปั๊บเขาในรถตึ๊บเลย มันแข่งมากเลยสิบสามศูนย์เลย นำไปสิบสามหน่วย
เฮ้ย
จะจะสิตัวยากมากเลยอืมพวกคุณเบาๆหน่อย
มาเหี่ยว เด็กน้อยมาเหี่ยว
ว่า ว่าว่าไปแข่งเส้นแดงเนาะ เขานำ คนเล็กนำอยู่สิบเอ็ด สิบ สิบสิบเอ็ดต่อหนึ่งเว้ย
เมื่อวานครูไอ้ออบคือมาช้าแท้
นั่งก่อนครับ
แล้วไปเขาห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำปวดเยี่ยว
เราซ้อนอยู่ผู้เดียวมัน
แม่น
น้องๆไปไหนหมด
น้องๆออกหมดแล้ว
นอนปุ๊บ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 สิบเอ็ดหนึ่งเว้ย
เอ้า ไอ้เอาตากไปเลยสมอง
ตัดเกินสิบเอ็ดหนึ่ง
แม่น
ออกแล้ว
เปลี่ยนข้าง เงินหลาย
ไปเปิดเองเหรอบอก
มันไปเกี่ยวเขา
น้องเอ็มล่ะสอน
น้องเอ็มบ่ค่อยมา น้องเอ็มนี่ล่ะยังอยู่นำอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมา
อ๋อแล้วแต่อารมณ์ฉัน
ถูกต้อง
ไป
ของเขาสายนั้นอยู่แล้ว
ตั้งหัว
แม่
ระเบิดหู
ของเขาสายนั้นอยู่แล้ว
เป็นสายเฉือน สาย
โอเคโอเคสายว่าสับ
สายหยับสายหยับ
ออกหลายบอลเถิง
มันเย็นโอ้ย อันนี้เป็นส่ง มันบาง เออไม่ไร
เอาไว้หลายๆบ่ข้างหน้าไหม
อ่าได้น้ำมา
เอาไว้หลายๆคือเก่าบ่หรือจั่งใด
มามาเอาขึ้นอีก เดี๋ยวไปโดนไปโดนให้มันตก
บ่ให้มันตกโอเค
อืม แค่เดี๋ยวมันก็ยาว
มื้อนี้แดดแรง เมื่อวานไปแต่เช้าหลาย รถที่จอดรถว่างเบิดทุกอัน
อยู่ไส
เชิญครับ
เซ็นทรัล
ไว้กูไปที่ บายนั่น
เต็ม
แม่มึง
เต็ม
สี่รอบไปกูวนหั่น
ของผมหกรอบพู้น
เต็มมาทุกตึกเลย มันมีพอดีขี่ลำดาวห้าแต่ห้าในช่องเว้ย รถแม็กซ์เสียงเงาเว้ยขัน เว้ยมันหักสองเสือสามเสือเขาบ่ได้เว้ยมันไปเว้ยถอดใจเจอกูเจอกูยาลิดกูที่ละฟึบฟับฟึบฟับผ่านสองเสืออยู่
ยาวเนาะ
แล้วคันเอาฟอร์จูเนอร์พอไปกูก็บายกันแล้ว แต่นี่มันกล่องกล่องกล่องมีกล่องล้างมันสบายไง ซื้อได้ซื้อได้เลย
เมื่อวาน ไปถูกสูสีอยู่เมื่อวาน
ถ้าเราสนใจว่า อยู่แล้ว
เมื่อวานเขาแข่งยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
สองในสามแม่นบ่
อืม ว่า ยังว่าเสร็จแล้วกันเขานำอยู่เขานำอยู่สิบเอ็ดหนึ่งเนาะเอ็นขาด
ยังดีเดะไอ้ออบ่เอ็นขาดเนาะ
ว่าเดี๋ยวนำสิบเอ็ดหนึ่ง ใจเย็นเสิร์ฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องกลัว พี่เสิร์ฟข้ามได้ได้ได้แต่แน่นอน อยู่ข้างหลังเสร็จผมหมดเลยนัสกา เป็นแซงแซงมาเป็นสิบสิบสามสิบสองเนาะแซงเขา เดี๋ยวกูไปสิบแต้มกูคือสิบสิบเอ็ดแต้มไป
โอ้
ไอ้สอนอเตีย
ไปแพ้ไปผัดกันดีแล้วเสิร์ฟประขามก็เสิร์ฟประหวานไหม เสิร์ฟสั้นตลอดเลยกับเสิร์ฟ แล้วบอกแกนั้นเสิร์ฟมาน้อย เป็นเน็ตกูเนาะ เจ็ดสองกู เอ็ม วี พี นี่เฮ็ดผู้เดียววัดไป มีเจ็ดสองสบายใจเลยเจ็ดสามหวานเจี๊ยบเลยกินได้ใจเลย เรื่อยๆพี่เรื่อยๆไม่ต้องกลัวพี่เสียข้างพอแล้วกำลัง
ผู้นั้นอายุหลายกว่าบ่
เป็นไปแล้ว เสีย ห้าสิบ
ปาดโธ่
ไอ้อ๊อฟคือบ่เล่นอายุร้อยปีรวมกัน
แล้ว สวมเราตามปี
นั่นแหละคือบ่เล่นร้อยปี ไอ้อ๊อฟสี่สิบ หาคนอีกหกสิบติล่ะมาเล่น
ไป สบายสบายนะประเด็นนี้ รอบนี้ก็ขึ้นมาสบายแล้ว ไม่มาแบกอะไรวะ แบกมันมาคุ้มไงประเด็นว่าขึ้นขึ้นไปรายการสิมันต้องหวังแน่เห็นบอกไปสองหมื่นค่ารถก่อน น้ำมันรถเท่ากับสองหมื่นเอง
อืม
พอตีกับปุ๊บเขาหลอกปุ๊บก็ต้องทาที่วันอาทิตย์นี่ แต่ว่าเช้าอัน น้องภาพก็ต้องขี่รถกลับมาให้เรา เห็นบ่เลย ตายเกิดบ่คนมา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 ถามเหมือนครูเฮา หลายอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ เขาเป็นสิว่ากูอะอู้คือท่าทางแม่นดอก ว่าให้กูติล่ะ แม่นบ่ล่ะ เจ้าไปเอาเจ้าไปเอาอันประสบการณ์แม่นอยู่แล้ว ไปมันเรื่อยมาแพ้
อืมได้จุดๆนั้นมาแล้ว
แม่น โอ้ยคุยคุยกับเฮียแน่คุยกันออกก็บ่เห็นเฮียได้ออกให้เชื่อ